สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนุ่นนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องพลเมืองดีนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าความหมายของพลเมืองดีนั้นมีอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ก็คำว่าพลเมืองมันจะหมายถึงชาวเมือง ชาวประเทศ ประชาชน วิถีหมายถึงสายแนวทางถนน ประชาธิปไตยจะหมายถึงรูปแบบการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่ ก็คือถือเอาเสียงข้างมากเป็นใหญ่นั่นเองนะคะ แนวทางการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีก็จะมี สาม ด้านด้วยกัน จะมีด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ ด้านการเมืองการปกครอง ด้านสังคมก็คือจะเป็นพลเมืองที่ดีจะต้องช่วยเหลือสังคมให้มีความสงบเรียบร้อย สังคมมีการพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว มีการแก้ไขปัญหาต่างๆ แต่ต้องใช้หลักเหตุผลนะคะ ช่วยลดความขัดแย้ง และการใช้ความรุนแรงในสังคม ส่วนด้านเศรษฐกิจก็จะเป็นพลเมืองที่ดีจะประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริต ดำเนินชีวิตประจำวันอยู่บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความประหยัดอดออม ไม่ใช้จ่ายเกินตัว ไม่ก่อหนี้ มีความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ ทั้งระดับครอบครัวชุมชนประเทศชาติ ด้านการเมืองการปกครองก็จะเป็นพลเมืองดีย่อมเคารพกฎหมาย ปฏิบัติตนตามวิถีประชาธิปไตย รู้จักหน้าที่และสิทธิของตนเอง คุณลักษณะของพลเมืองดีก็จะเป็นเคารพกฎหมาย เคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ทั้งในครอบครัว ในชุมชน ประเทศชาติ และสังคมโลก มีเหตุผล ใจกว้าง และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีคุณธรรม จริยธรรมในการใช้ชีวิตประจำวัน มีจิตสาธารณะ คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมาก มีส่วนร่วมในกระบวนการทางการเมืองการปกครอง การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมก็คือมีจิตสาธารณะ รู้จักเสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ให้ความช่วยเหลือคนรอบข้างและคนในสังคมอยู่เสมอ ส่วนในด้านการรับฟังความคิดเห็นของกันและกันก็จะเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่าง เปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะยึดหลักเสียงข้างมากเพื่อหาข้อยุติ และเคารพเสียงส่วนน้อยด้วย การมีระเบียบวินัยก็คือจะรับผิดชอบต่อหน้าที่ เคารพกฎระเบียบกติกา ไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่น รู้จักปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มความสามารถ มีความซื่อสัตย์สุจริตก็คือจะไม่เบียดเบียนทรัพย์ของผู้อื่น มีความซื่อตรงต่อหน้าที่ ด้านมีความกล้าหาญและและเชื่อมั่นในตนเองก็คือจะมีความกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ ไม่ยอมรับหรือสนับสนุนการกระทำที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ด้านมีความสามัคคีก็คือจะมีความรักใคร่กลมเกลียว ไม่สร้างความแตกแยกในสังคม ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานเพื่อพัฒนาชาติ มีความละอายและเกรงกลัวต่อการทำชั่วก็คือจะมีความซื่อสัตย์ แล้วก็จะปฏิบัติตนโดยยึดหลักในการดำเนินชีวิต ละเว้นการทำสิ่งไม่ดีนะคะ ส่งเสริมให้คนดีปกครองบ้านเมืองก็คือประชาชนควรเลือกคนดีที่มีความสามารถเข้าไปบริหารบ้านเมืองนั่นเองนะคะ ควบคุมคนที่ไม่ดีไม่ให้มีอำนาจในทางด้านการปกครองนั่นเอง บทบาทหน้าที่ของพลเมืองดีด้านการเมืองการปกครองก็คือจะเป็นเคารพกฎหมาย ปฏิบัติตนตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่กระทำการใดๆที่ละเมิดต่อกฎหมายนั่นเองนะคะ แล้วก็รู้จักใช้สิทธิ์และหน้าที่ของตน ก็คือปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ให้ดีที่สุด
สิครับกินคอลลาเจนอย่างไรให้ได้ผล
แล้วก็รู้จักปกป้องคุ้มครองสิทธิของตนเองและผู้อื่นอย่างเหมาะสม
สวยไม่แคร์วัยใครๆก็ทำได้กับ Nestle Health Science คอลลาเจนพบมากที่บริเวณผิวและไขข้อซึ่งมีการสร้างและสลายตลอดเวลาแต่เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายจะสร้างคอลลาเจนน้อยลงและจะยิ่งเห็นชัดหลังจากอายุ
นั่นเองนะคะ ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็คือ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้ง เพื่อเลือกคนดีเข้าไปบริหารประเทศไม่นอนหลับทับสิทธิ์
สี่สิบปีโดยเฉพาะที่ผิว
ไม่ขายสิทธิ์ขายเสียงนั่นเองนะคะ
รู้ไหมคะว่าโปรตีนในผิวเป็นคอลลาเจนถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งคอลลาเจนจะอยู่ในผิวหนังชั้นล่างและครีมทั่วไปจะไม่มีผล
ด้านเศรษฐกิจก็จะเป็นประกอบอาชีพสุจริตใช้จ่ายอย่างประหยัดก็คือ ไม่นำเงินไปใช้จ่ายที่มันสุรุ่ยสุร่ายนะคะ
การจะเพิ่มคอลลาเจนจึงต้องได้จากการกินอาหารเข้าไปช่วยสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่หากผิวมีคอลลาเจนมากกว่าจะมีความยืดหยุ่นและตึงกว่าแต่การกินคอลลาเจนทั่วไปอาจไม่ได้ผลอย่างที่หวังเพราะคอลลาเจนเป็นโปรตีนที่ผลิตย่อยในกระเพาะอาหารและดูดซึมไปไม่ถึงผิว
เสียภาษีอากรก็คือจ่ายภาษีครบตามจำนวนและตรงเวลาไม่กระทำการใดๆเพื่อเป็นการหลบหลีก เลี่ยงภาษีนั่นเอง ด้านสังคมและวัฒนธรรมก็จะเป็น รักษาความสงบเรียบร้อยไม่ก่อความวุ่นวายในสังคม
การกินคอลลาเจนจึงควรทำตามสาม ข้อดังนี้นะคะหนึ่งเลือกคอลลาเจนชนิด Bioactive Collagen Peptide
ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนรอบข้างแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ ความรุนแรงในการตัดสินปัญหาต่างๆ
ที่มีโมเลกุลขนาดเล็ก และมีงานวิจัยรับรองจากเยอรมนีว่าสามารถดูดซึมไปกระตุ้นผิว
ก็จะเป็น แล้วก็จะมีด้าน
ให้สร้างคอลลาเจนเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติ
ช่วยเหลือคนพิการและผู้ด้อยโอกาสก็คือจะ
โดยวิจัยกับผู้หญิงวัยสามสิบห้าถึงหกสิบห้าปี
มีความเมตตากับผู้ด้อยโอกาสทั้งหลาย ไม่ละเมิดสิทธิของผู้พิการหรือผู้ด้อยโอกาส
ให้กินคอลลาเจนชนิดเฉพาะนี้ สองจุดห้า กรัมต่อวันนานสี่ถึงแปดสัปดาห์พบว่าผิวมีความยืดหยุ่นมากขึ้น
แล้วก็ให้การสนับสนุนและส่งเสริม อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยก็จะเป็น
ริ้วรอยรอบดวงตาลดลงเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ
และเมื่อกินต่อเนื่องหก
แล้วก็
เดือน
ถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรมสืบ
พบว่าลดเซลลูไลท์และลดเล็บหักเปราะได้ด้วยค่ะ
ต่อไปอย่างคนรุ่นหลังนั่นเองนะคะ
สองต้องกินโปรตีนให้เพียงพอ คอลลาเจนจึงจะมีประโยชน์ เพราะคอลลาเจนเป็นโปรตีนชนิดหนึ่ง
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับ
ซึ่งนักวิจัยพบว่าหากกินโปรตีนไม่เพียงพอ
พลเมืองดี นักเรียนสามารถทำ
ปริมาณคอลลาเจนในผิวจะลดลงมากกว่าบริเวณอื่นจึงแนะนำเสริมโปรตีนต่อวันให้เพียงพอ
ทำให้ตัวเองเป็นพลเมืองดีได้นะคะ โดยการ ที่
พร้อมกับการเสริมคอลลาเจนสามเสริมด้วยวิตามินที่ชะลอการสลายคอลลาเจนเช่นวิตามินซีอี
ทำแต่ความดีไม่ ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
และเอ ครั้งแรกที่เนสเล่รวมโภชนาการทั้งสามข้อไว้ในหนึ่งแก้ว
แล้วก็ค่อยพบกันใหม่ใน วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
มีโปรตีน เก้ากรัม และ bioactive